สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะว่าต้นนี้คือต้นอะไร ต้นนี้คือต้นกวนอิมด่างนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จำความได้ก็เห็นมีแล้วนะคะ สำหรับต้นกวนอิมด่างหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากวนอิมเงินนะคะ ก็เลยจะมาแยกกระถางนะคะ เมื่อก่อนมีเยอะนะคะ ช่วงไม้ด่างกำลังแรงบ้านไร่วังพยอมก็ปล่อยไปซะแทบหมดเลยนะคะ ส่วนช่วงนี้เงียบไป ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรกินตัวอะไรกัดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำกันใหม่นะคะ การขยายพันธุ์นี้ขยายพันธุ์ได้หลายแบบนะคะ ตัดกิ่งปักชำลงดินเลยก็ได้นะคะ หรือตัดกิ่งปักชำแช่น้ำไว้ให้รากออกก่อนก็ได้นะคะ แต่แช่น้ำนั้นบ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่เคยได้ทดลองนะคะ ส่วนมากก็จะปักลงดินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ รากของเขายาวเฟื้อยเลยนะคะ ก็คือบ้านไร่วังพยอมก็จะใช้ผ้าใบนะคะ ปูที่พื้นดินแล้วก็ใช้ดินหรือว่าใบไผ่นะคะ สาดลงไปตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ลากเขาออกมาเวลาเราดึงมาลากเขาจะไม่ขาดนะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะตัดรากเขาออกนะคะ แล้วก็มาดูว่าเป็นแบบไหนนะคะ ว้าว ดินร่วงเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ดินมีแต่รากนะคะ ดินก็เป็นดินธรรมดาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อเล็กนะคะ นี่ นี่ แล้วก็แยกได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสองกิ่งเราก็แยกออกจากกันได้นะคะ <coughs> นี่ค่ะ เราก็แยกออกมาเพื่อเขาจะได้แตกหน่อมาใหม่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ส่วนอันนี้กิ่งยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะ จะตัดตรงไหนดีเอ่ย ตัดตรงนี้ดีไหมอ่ะ รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะมีรากออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะคะ ใบเขาไม่ค่อยสวยด้วยนะคะ ใบรู้สึกว่าจะไหม้ๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ เป็นต้นใหญ่นะคะแล้วก็มีหน่อแตกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ เดี๋ยวจะทดลองไปแช่น้ำสักกิ่งหนึ่งดีหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือยอดที่สวยๆนะคะ เราสามารถที่จะตัดรากเขาออกทิ้งนะคะเพราะเป็นรากเก่านะคะไม่สามารถที่อยากจะหาอาหารเลยนะคะ เราก็จะรอรากใหม่แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่ต่อนะคะ อันไหนที่เป็นรากเก่าก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวเขาตัดแตกรากขึ้นมาใหม่ก็ หากินได้อย่างอุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนอันนี้จะว่าจะยังไม่แยกเงานะคะอยากให้เขามีหน่อเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะเพราะเขากำลังจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็เลยจะปล่อยไว้ก่อนถ้าเราตัดไปเขาอาจจะช้ำอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะรากก็ ตัดออกนะคะ ไม้ประเภทนี้รากจะออกได้ไวได้เร็วนะคะไม่ต้อง ห่วง อันนี้กระถางของอะไรเอ่ย โห ดินแห้งๆไม่น่าล่ะ ต้นไม้ถึงได้เหี่ยวได้เฉา อันนี้เราก็จะชำใส่กระถางนะคะ นี่ค่ะ จะใส่กระถางหกนิ้วนะคะ หรือไงดีเดี๋ยว เอากิ่งเล็กดีกว่า อันนี้ก็เป็นฐานนะคะ ก็พยายามกดกดให้แน่นๆหน่อยนะคะ สำหรับกิ่งที่เราปักชำ นี่ค่ะ เราก็จะได้สวยๆแบบนี้หนึ่งกระถางนะคะ สำหรับกระถางนี้นะคะเขามีหน่อเล็กขึ้นมานะคะนี่ค่ะ ก็เลยใส่ดินแค่นี้นะคะใส่มากเดี๋ยว เขาจะ อึดอัดนะคะเพราะว่าต้นยังอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อีกหนึ่งกระถาง ตอนนี้เราก็ปักชำเสร็จแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดเลยก็แยกมาได้ทั้งหมดห้ากระถางนะคะสำหรับ กวนอิมนะคะกวนอิมด่างหรือว่ากวนอิมเงินนะคะตามแต่ที่ทุกคนจะเรียกกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะรดน้ำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มๆ ถ้าฝนตกมาเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้น กวนอิมเงินหรือกวนอิมด่างที่บ้านไร่วังพยอมได้แยก หน่อแล้วก็ตัดกิ่งปักชำนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ